ในความคิดของหนู หนูคิดว่า ครูเป็นหมอค่ะ
ครูคือแม่ครัวครับ
ครูคือภารโรงคนหนึ่งครับ
ครูคือ แม่คนที่สองของหนูค่ะ
เวลาที่มีแผลหรือไม่สบาย ครูก็จะทำแผลและหายามาให้ค่ะ
ตอนเที่ยง ครูตักอาหารให้ผมครับ และพอผมไม่อิ่มครูก็เติมให้ครับ
ผมมักจะเห็นครูปลูกผักตัดหญ้า และเก็บขยะอยู่บ่อยๆครับ
เพราะว่าครูช่วยเปียผมให้หนูค่ะ หนูอยู่บ้านกับยาย ยายหนูเปียผมให้ไม่เป็นค่ะ
หนูคิดว่าครูคือผู้ที่สอนให้หนูมีความรู้ และเวลาที่หนูไม่เข้าใจครูก็จะคอยบอกคอยสอนพวกหนูตลอดค่ะ
หนูอยากขอบคุณครูที่ช่วยสั่งสอนพวกหนูและรักเอ็นดูพวกหนูมา และขอให้ครูมีสุขภาพแข็งแรงอยู่กับพวกหนูไปนานๆนะคะ
ผมอยากบอกครูว่าผมขอบคุณครูมากๆที่สั่งสอนผมมาตั้งแต่เล็กจนโต และพาผมไปเที่ยว และทำอาหารดีๆให้ผมกิน ขอให้ครูสุขภาพแข็งแรงอยู่กับพวกผมเป็นนานๆครับ
หนูอยากจะบอกครูว่าหนูขอขอบคุณนะคะ ที่ให้คำปรึกษาหนูทำให้หนูรู้สึกสบายใจที่ได้อยู่กับครู เวลาหนูมีเรื่องอึดอัดใจหนูก็สามารถมาบอกกับครูได้ ไม่รู้สึกว่าอึดอัดใจเลย หนูขอขอบคุณครูนะคะ และขอให้วันครูปีนี้ครูมีแต่ความสุข แล้วก็ขอให้ครูร่ำรวยค่ะ